เดี๋ยวได้เวลาไปตลอนกินกันแล้วคุณชนะเดี๋ยวจะพาชาวตลอนข่าวนะคะไปกินเมนูขาหมูแต่ขาหมูที่เนี่ยไม่ใช่ขาหมูธรรมดาเพราะว่าเขามาเป็นแบบเป็นวุ้นนะคุณแล้วหน้าตาจะเป็นยังไงอร่อยขนาดไหนติดตามกันเลยในช่วงตลอด
จ้ะ ตลอดกิน
ถ้าพูดถึงชื่อเมนูขาหมูแช่เย็นตือขาตังเชื่อว่าเด็กรุ่นใหม่เนี่ยหลายคนไม่รู้จักแม้แต่ผู้ใหญ่หลายคนก็ไม่เคยเห็นเพราะเป็นเมนูโบราณโบราณหาทานยากยิ่งปัจจุบันเนี่ยครับคนทำเหลือน้อยลงทุกวันและคนที่ทำอร่อยก็ยิ่งน้อยลงไปอีก แต่ร้านนี้เนี่ยการันตีความอร่อยเพราะทำขายมาตั้งแต่รุ่นอากงแถวตลาดน้อยจนเรียกชื่อร้านติดปากว่าร้านขาหมูแช่เย็นตือขาตังตลาดน้อย
สวัสดีค่ะ ร้านขาหมูแช่เย็นตลาดน้อยนะคะ เป็นอาหารที่ทำมาตั้งแต่รุ่นของอากงนะคะ แล้วก็ตอนนี้จะมีอยู่ สามราคานะคะ ครึ่งขันหนึ่งร้อยยี่สิบบาท ถ้าเป็นถ้วยเล็กอย่างนี้สำหรับให้ลองชิมดูก่อน ก็คือจะอยู่ที่เจ็ดสิบบาทนะคะ ถ้าเป็นขันใหญ่นี้ก็คือสองร้อยสี่สิบจ้ะ ขาหมูแช่เย็นเป็นส่วนผสมของหนังหมูแล้วก็เนื้อขาหมูส่วนหน้าขาหน้านะคะ จะใช้เวลาเคี่ยวทั้งวันเลยนะคะ แช่ข้ามคืนหนึ่งคืนเพื่อที่จะมาขายได้ในวันนี้ค่ะ ก็มีน้ำจิ้มทั้งหมดสามอย่างนะคะ คือซีอิ๊วขาวซอสเปรี้ยวแล้วก็พริกน้ำส้ม ขาหมูแช่เย็นเมื่อก่อนจะทำเฉพาะหน้าหนาวนะคะ แล้วก็จะเป็นของทานเล่นหรือไม่ก็เป็นออเดิร์ฟที่ขึ้นโต๊ะจีนสมัยก่อนนะคะ ตือคาตั่งเป็นภาษาแต้จิ๋วนะคะ ตือคาก็คือขาหมู ตั่งก็คือเป็นการแช่เย็นนะคะ ก็เลยเรียกว่าตือคาตั่งนะคะ
ร้านนี้เนี่ยครับไม่ได้มีทีเด็ดแค่ขาหมูแช่เย็นเท่านั้นนะแต่ว่าเมนูตามสั่งร้านนี้เนี่ยก็ไม่ธรรมดาลองไปชมลีลาการผัดการคั่วกระทะของแม่ครัวใหญ่ร้านนี้กันเลยครับ
เส้นหมี่กระเฉดเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะเราเริ่มขายมาตั้งแต่เมื่อยี่สิบกว่าปีที่แล้วก็คือเริ่มจากการที่ว่าเราขายเส้นหมี่กระเฉดเจ เพราะว่าแถวนี้มันอยู่ตรงศาลเจ้าแต่พอหลังๆมาตั้งแต่ช่วงโควิดอ่ะ เราก็เลยลองมาทำว่าถ้าเส้นหมี่กระเฉดเราไม่ทำเจเรามาใส่เป็นกุ้งใส่เป็นหมูกรอบมันจะ work ไหม มันก็ได้รับการตอบรับที่ดี เราก็เลยขายมายาวๆเนี่ยค่ะ เส้นหมี่กระเฉดจานนี้เจ็ดสิบค่ะ ยังมีอีกเมนูที่ว่าจะแนะนำลูกค้านะคะ ก็คือเมนูโกยซีหมี่จริงแล้วโกยซีหมี่เราทำกินกันเองในบ้านนะคะลองเอามาทำดูก็ได้รับการตอบรับจากลูกค้า วัตถุดิบร้านนี้ก็คือจะใช้เป็นอย่างดีทุกอย่าง พยายามหาเมนูให้ลูกค้าได้กินหลากหลาย อันนี้เรากำลังทำโกยซีหมี่อยู่นะคะ โกยก็คือไก่ซีหมี่ก็คือหมี่เขาก็เลยเรียกเป็นโกยซีหมี่ก็เอาบะหมี่ไข่ปกติไปลวกก่อนแล้วเราเอามาทอดจนมันกรอบ อันนี้จะเริ่มทำน้ำโกยซีหมี่อะค่ะทำเหมือนราดหน้านะคะ แต่ว่าเปลี่ยนจากคะน้ามาใส่เป็นหน่อไม้กับเห็ดแทน ค่ะโกยซีหมี่จานนี้นะคะหกสิบบาทค่ะ ข้าวผัดปูนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ลูกค้าจะสั่งกันเยอะ ลูกค้าติดใจเรื่องข้าวกับปูที่เราให้นะคะ เพราะว่าเราใช้ปูทะเล ข้าวผัดปูกล่องนี้เก้าสิบบาทค่ะ ก็คือเราทำกันเองพี่น้องอะค่ะ ก็อยู่ในซอยวานิชสอง ถ้าใครสนใจนะคะ เราก็มีขาหมูแช่เย็น มีอาหารตามสั่ง ถ้าเป็นอาหารตามสั่ง เราเปิดวันจันทร์ถึงวันเสาร์เวลา
ประมาณบ่ายสองโมงครึ่งถึงบ่ายสามโมง ถ้ามารับขาหมูแช่เย็นวันอาทิตย์อะค่ะ โทรมาแจ้งล่วงหน้าก่อนนะคะ
ใครอยากรู้ใครอยากลองตามรอยไปกันได้ร้านนี้เนี่ยเด็ดจริงโดยเฉพาะเมนูขาหมูแช่เย็นเมนูโบราณหาทานยากได้ทั้งความแปลกและความอร่อยยิ่งกินกับพริกน้ำส้มยิ่งเข้ากันเข้ากันสายคอนเทนต์ห้ามพลาดโทรไปสอบถามที่ร้านก่อนก็ดีนะจะได้ไม่ผิดหวังกินเสร็จเนี่ยเดินไปเที่ยวศาลเจ้าโจซือกงต่อได้อีกด้วยซอยอยู่ตรงข้ามกับร้านเลยล่ะครับ
ขาหมูแช่เย็น
น่ากินเหมือนกันนะเอาดีๆไม่ค่อยได้กินกันนะคุณแวะเวียนไปกินกันได้ตลาดน้อยจริงๆก็มีของกินอีกเยอะนะคะ
ตือคาตัง โอ้โห ของดี ใช่แล้วล่ะครับความเด็ดยังไม่หมดคุณผู้ชมครับเดี๋ยวจะพาไปทานก๋วยเตี๋ยวเตาฟืนตำนานระดับหกสิบปี
โห
อยู่ที่จังหวัดปราจีนบุรีครับ นี่ร้านก๋วยเตี๋ยวป้าน้อยหลังปกน
ชื่อร้านเป็นอย่างนี้เลย
ปกนคืออะไรเดี๋ยวมาติดตามเดี๋ยวจะบอกเดี๋ยวจะบอกดูกันไปก่อนร้านก๋วยเตี๋ยวโบราณเนี่ยขายมานานกว่าหกสิบปีอย่างที่ผมบอกก็คือมีเจ้าของชื่อว่าคุณแชล่มหลีกชั่วหรือว่าป้าน้อยเป็นเจ้าของร้านนะ
อืม จ้ะ อืม
และเธอคือเอกลักษณ์ของร้านด้วยแล้วร้านนี้บอกเลยไม่เหมือนใครเพราะใช้หม้อก๋วยเตี๋ยวที่ใช้ไม้ฟืนในการต้มลูกค้าชอบ
อืม
ได้กลิ่นหอมก่อนไง
ค่ะ
ป้าน้อยใช้วัตถุดิบสดใหม่ทุกวันและเครื่องเคียงแต่ละชนิดแกทำเองนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งกากหมูลูกค้าชอบมาก
อืม
เอากากหมูเยอะๆ
เอาเยอะๆเลยนี่นี่คุณดู
อย่างเงี้ย
โอ้ช่ำๆ
โอ้ยชอบ <laughs> ใส่กับก๋วยเตี๋ยวบอกรสชาติมันจะมันกรอบอร่อยถูกปากคือมันจะมีความหอมด้วยคุณผู้ชมมันจะได้รับรู้ถึงแบบก๋วยเตี๋ยวที่มันรสชาติกลมกล่อมครับและลูกสาวป้าน้อยคุณวารินหลีกชั่วอายุสี่สิบห้าปีก็บอกว่าน้ำก๋วยเตี๋ยวสูตรเด็ดของทางร้านเนี่ยต้องใช้กระดูกหมูต้มทุกวัน
อ๋อ
ต้มนานด้วยแล้วรุ่นย่าเนี่ยจะขายเป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำใสใส่ซีอิ๊วดำอย่างเดียวใช่ไหมซึ่งปัจจุบันยังมีอยู่นะเป็น
ค่ะ อืม
signature ของทางร้านแต่ต่อมาเนี่ยพัฒนาเป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำตกบ้างมีเย็นตาโฟมีต้มยำไปจนถึงอาหารแบบจานเดียวก็มีเหมือนกันเพื่อให้ตอบโจทย์ลูกค้าที่มีความต้องการที่หลากหลายนี่ลูกของเขาได้อย่างนี้
อืม อุ๊ยน่ากินมากเลยอ่ะอันนี้คือปรุงแบบทีละชามอย่างนี้เนอะ
อ่า ปรุงอย่างนี้แหละ
คุณดูด
เอาแล้วก็ใส่ลงไปอ่ะคุณผู้ชม
ิ แล้วโอ้โหถ้าไปต่างจังหวัดดิฉันจะไปกินก๋วยเตี๋ยวงี้พูดเลย
เออแล้วเจออย่างเงี้ยชอบเลยครับ
พุ่งใส่เลยอ่ะ
อ่ะแล้วราคาเป็นอย่างไรบอกเลยว่าไม่แพงนะครับเป็นก๋วยเตี๋ยวราคาชามธรรมดาชามละ สี่สิบถึงห้าสิบ บาท
ค่ะ
พิเศษหน่อยก็ ห้าสิบห้าถึงหกสิบ บาทร้านป้าน้อยเนี่ยเปิดขายทุกวันไม่มีวันหยุดนะแกขยันมากใครที่เป็นสายก๋วยเตี๋ยวสามารถไปลองชิมกันได้กับร้านป้าน้อยหลังโรงเรียนปราจีนกัลยาณี
โอ้สุดยอด อื
ปกน
ม โรงเรียน
ปราจีนกัลยาณี
โรงเรียนหญิงแน่เลยอ่ะใช่ไหม
<laughs> อ่ะเล่ากันแบบนี้จะได้ไปกันถูกนะครับที่จังหวัดปราจีนบุรีปัจจุบันแกมีสั่งไลน์มงไลน์แมนอะไรอย่างนี้ได้ด้วยนะก็โทรไปสอบถามกันได้ศูนย์
ค่ะ น่ากินมากเลยอ่ะ
แปด สี่ สาม สี่ ห้า หก เก้า สี่ สามก็สั่งในแอปหรือว่าจะโทรไป
ได้
สอบถามแล้วแต่เลยครับที่ปราจีนบุรีนะ
โอ้ สอบถามสีเล็บป้าหน่อยได้ไหมสวยจังเลย
<laughs> จะให้ดูก๋วยเตี๋ยว
อ๋อ โฟกัสชอบชอบเอาไปต่อที่บ้านคุณนะคะจังหวัดพิษณุโลกความอร่อยอยู่ในซอย
<laughs> เฮ้ย
กุ๊กเล็กเป็ดย่างเขาบอกว่าร้านนี้อร่อยมากสืบสานรุ่นต่อรุ่นยาวนานถึงสี่สิบปีค่ะ
ร้านนี้อยู่ตรงไหน
อยู่ตรงไหนปักหมุดไปเลยนะเดี๋ยวคุณเดี๋ยวคุณไป
สิงหวัฒน์ ซอยเก้า
เอาคุณยังไปเคยไปยังเคยไปยัง
อื มยังไม่คุ้น
โอเคเดี๋ยวเล่าให้ฟัง
ได้
ร้านกุ๊กเล็กเป็ดย่างอยู่ภายในซอยสิงหวัฒน์ซอยเก้านะคะเข้ามาในซอยที่สองแล้วก็เข้ามาซอยที่สองทับสามอีก
อืม อุ้ย
คือบอกเลยว่าเป็นพิกัดลับจริงๆจะมีจะมีป้ายจะมีป้ายบอกเส้นทางแบบลูกศรเมื่อกี้มาที่ร้านนะคะมาถึงปั๊บเนี่ยเขาจะเป็นร้านขายเป็ดย่างที่เป็นจากรุ่นพ่อสู่รุ่นลูกอ่ะ
อาแต่บอกละเอียดอยู่นะ ครับ โอ้โห เฮ้ยดูเป็ดย่างเขาดิ
ขายมาสี่สิบปีนะคุณ
เออ
คุณเอกชัยเพ็งไพบูลย์เจ้าของร้านบอกว่ากุ๊กเล็กคือชื่อคุณอากับคุณพ่อเสถียรคุณพ่อกับคุณอาเนี่ยเปิดร้านเป็ดย่างด้วยกันแล้วก็มีอาหารป่าแต่ปิดในช่วงสถานการณ์โควิด
ครับ
สิบเก้า ระบาดก็คือเนี่ยไม่นานมานี้เอง
โอ้เหรอ
ต่อมาตัวเขาเองเนี่ยก็พัฒนาสูตรเอาสูตรคุณพ่อกับคุณอามาสานต่อความอร่อย
ครับ
แล้วก็จะใช้เป็ดไซส์ใหญ่นะคุณ
นี่
เนื้อจะเยอะแล้วน้ำราดสมุนไพรสูตรเฉพาะเนี่ยยัดเข้าไปในตัวเป็ดเลย
อ๋อเหรอ
พอเป็ดสุกปั๊บเนี่ยมันจะทำให้หนังหนังมันอาจจะนิ่ม
เออ ๆ
เนื้อมันนุ่มกลิ่นหอมสมุนไพรอ่อนๆด้วย
เออ ครับ
แล้วทางร้านเนี่ยเขามีเป็ดย่างเป็นตัวนะตัวละหกร้อยห้าสิบบาทพร้อมกับเครื่องเคียงก็คือจะต้องมีพวกขิงดองใช่ไหมคะผักดองอะนะคะ
อา ครับ
แล้วก็ยังมีข้าวหน้าเป็ดย่าง
ดูน้ำราดเขาดิ
อันนี้น้ำราดนะแล้วก็มีข้าวกะเพราเป็ดย่างที่ฉันชอบมากอันนี้
เออ ดี ๆ ๆ
บะหมี่เป็ดย่างก็มีบะหมี่เนี่ยเป็นบะหมี่จากเบตงนะ
โอ๊ยดี เฮ้ย เหรอ?
อ่ามีหลากหลายเมนูเลยคุณขาแล้วก็จำหน่ายในราคาแบบว่าไม่แพงด้วยถ้าเป็นข้าวราดนะเริ่มต้นหกสิบบาท
ครับ
ถ้าเป็นกับข้าวหนึ่งร้อยยี่สิบนู่นคุณดูกะเพราเป็ดย่างอ่ะ
อุ๊ย น่ากินอะ
น่ากินมากกลืนน้ำลายก่อนร้านเปิดขายทุกวันตั้งแต่สิบโมงจนถึงสองทุ่มนะคะไม่มีวันหยุดนะคะสั่งผ่าน
เนาะ ครับ
Delivery ได้เลย Grab Food Line Man อะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ไม่ได้โปรโมทให้เขาแต่บอกให้ฟังเฉยๆว่าคุณสั่งออนไลน์ได้
ได้หมด เออ
ทางร้านเขาไปจัดส่งให้จริงๆก็มีทั้งหมดอ่ะสองรอบก็คือรอบเช้าเนี่ยนะคะสิบเอ็ดโมงครึ่งรอบเย็นสามโมงครึ่งอันนี้สำหรับรอบจัดส่งของทางร้านเองนะ
อ๋อ
ร้านเขามีบริการจัดส่งให้เองด้วยแต่มีแค่สองรอบถ้าเกิดใครพลาดจากนั้นคุณจะสั่ง
ครับ
Delivery ได้เลยช่องทางไหนก็ได้หรือโทรไปสั่งไว้แล้วจะขับรถไปรับก็ได้เหมือนกันนะคะหมายเลขโทรศัพท์ศูนย์
เนาะ
หก สี่ สี่ หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด สี่ หนึ่ง แปดติดต่อพี่สองได้เลยคุณแม่คุณเมมเบอร์ยัง
เดี๋ยวบอกให้แม่สั่งเลย
เออเป็ดย่างให้คุณแม่คุณลอง
เพราะว่าตอนเนี้ยแม่ผมยังอยู่พิษณุโลก
งั้นลองลองสั่งดู
แม่อยากกินก๋วยเตี๋ยวเป็ด
กุ๊กเล็ก
หรือว่าเป็ดย่างอร่อย ๆ ข้าวหน้าเป็ด แม่โทรไปสั่งเลยนะ
บอกคุณแม่โทรไปสั่งเลยคนอยู่พิษณุโลกโทรไปสั่งได้เลยนะคะน่ากินมากเลยอ่ะคุณดูดิมีความแบบหนังมันจะต้องแบบว่านุ่มๆแต่ว่าหอมๆเนื้อเป็ดมันจะมีความฉ่ำๆนุ่มๆแล้วน้ำราดเนี่ยแหละทีเด็ดเลยอยากไปพิษณุโลกเดี๋ยวนี้
เนาะ จริง ดูดิ จุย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  จุยซี่จุยซี่ เออ เออ ของดีอะ
เอ้ยบอกคุณแม่คุณสั่งมาลองสิเร็วๆเร็วๆเร็วๆเร็ว
โอ้โห ไม่ต้องบอก
รีบรีบ
แม่เขาดูอยู่
ค่ะ
อ่ะ สาวกปากหม้อมากองรวมกันตรงนี้ เดี๋ยวจะพาไปที่โคราชเขามีร้านดีร้านเด็ด
อยากกิน
อร่อยเด็ดขนาดไหนติดตามกันเลยครับเอาแล้วต้องเอาแล้วมีมากมายหลายอย่างให้ได้เลือกสรรเลยอะขอขอบคุณเขาก่อนคุณมาทาโก
ค่ะ อืม
ติ๊กต็อกเกอร์สายกินชื่อดังเขาพาเราไปที่นี่ครับร้านปากหม้อแป้งนุ่มเมืองโคราช
จ้ะ อืม
ว่ากันว่าเป็นร้านเล็กๆแต่บอกเลยความอร่อยใหญ่โตมาก
ค่ะ
เพราะนี่คือของดีของเด็ดคุณดูแต่ละเมนูเขา
อืม
ทำออกมาโอ้โหน่ากินน่าทาน
น่ากินมาก
คือหลักๆเลยนะที่ต้องสั่งนะคือ แป้งปากหม้อฮะมันจะหอมนุ่ม
อ๋อ คุณดูแป้งเขาสิ
ใช่ไหม
มันดูเหนียวนุ่มเนาะ
นั่นคือทีเด็ดของเขาจริงๆ
เออ
แล้วมีทั้งหมดสี่แบบให้ได้เลือกนะฮะคุณมาทาโกแกสั่งลองทุกเมนูเลยทั้งแบบดั้งเดิมใส่ไข่ข้าวเกรียบไข่ลาวา
ค่ะ โอ้โฮเนี่ยคุณดูแป้งดิ โอ
และที่น่าสนใจก็คือกระเทียมเจียวทางร้านเนี่ยเขาทำเองแบบสดใหม่
๊ย คุณดูแป้งเขาดิ
มาเป็นชิ้นแบบเนี้ย
นี่ไงกระเทียมเจียวใช่ไหม
ใช่แล้วคุณจะแบบใส่ไข่ด้วยก็ดีเหมือนกัน
เนี่ยคุณดูแป้ง
อันนี้อารมณ์เหมือนเป็นพิซซ่าเวียดนามอะอารมณ์ประมาณนั้นนะ
เออ ใชๆ
เหมือน่แบบแบบว่าเวลาทานก็อาจจะเอาไส้มาวางไว้ข้างหน้าเนี่ยเห็นไหมเราอาจจะต้องพับหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะแต่วิธีการกินมันจะอารมณ์คล้ายๆกับพิซซ่าเวียดนามอะคุณผู้ชมนี่นี่เออเออหั่นอย่างนี้เนี่ยเห็นไหมและนี่คือน้ำจิ้มทีเด็ด
บนแป้งอา คุณดูดิ นี่ไง น่ากินน่ะ
โอ้โหราดลงไปหน่อยอร่อยแน่นอนมันเป็นน้ำจิ้มที่มีรสชาติเปรี้ยวหวานออกเผ็ดนิดๆกินกับปากหม้อทั้งสี่แบบได้หมดเลยราคาไม่แพงด้วย สามสิบถึงหกสิบ บาทหากใครได้ลองรับรองจะติดใจหาพิกัดของร้านน่ะเหรออยู่ในเมืองโคราชนั่นแหละแนะนำให้ลองกันดูเพราะร้านนี้เปิดตั้งแต่หกโมงเช้าไปจนถึงสิบโมง
ค่ะ จ้ะ
โอ้โหคุณมาทาโก
โอ้โฮ
อร่อยไหมล่ะ
อร่อยจัดเลยอะ กินทุกเมนูเลยนะ
จริงๆอ่ะ
อุ๊ย น่ากินมากเลยอะ
ขายอยู่แถวตลาดหลักเมืองโคราช
เฮ้ย แต่เรา เดี๋ยวเราจะไปโคราชไงคุณชนะ
ใช่ เอางั้นมีโอกาสเดี๋ยวเราจะไปลองด้วยแต่แนะนำกันก่อนคุณผู้ชมเผื่อใครอยู่ที่โคราชไปลองกันดูเพราะร้านนี้จะอยู่ข้างๆธนาคารออมสินที่ศาลที่บริเวณตลาดหลักเมืองโคราชื
อืม จ้ะ อ ม
จอดรถแถวนั้นก็มีเหมือนกันนะ
ค่ะ
ลองโทรไปสอบถามเขาได้ศูนย์ แปด ห้า สาม ศูนย์ แปด สาม เจ็ด ห้า แปดขอขอบคุณภาพนี้ข้อมูลดีๆจากคุณมาทาโกด้วยครับ
จ้ะ โอ้โฮน่ากิน มีไข่กระทะด้วย
เฮ้ยมันคงจะเหมาะกับมื้อเช้าเนาะ
น่ากินมาก ใช่อืม
ใช่ไหมเป็นร้านที่เหมาะกับมื้อเช้ามากๆ
มีโอกาสเดี๋ยวจะ แวะไปลองกันนะคุณผู้ชม